ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อืม ได้ร่มลมตกเนาะ ก็มา พอดีน้ำ น้ำในสระไม่พอเนาะ ก็เลย ไก่ขัน ก็เลย พอดีมันปล่อยปลาเยอะไงก็เลย ถ้าจะสูบ มันมันน่าจะไม่พอก็เลย อันนี้ที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชม ดูตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะแต่เดือนนี้ยังไม่ได้ คิดว่าน้ำให้น้ำเยอะกว่านี้ก่อนพอดีเพิ่ง อ่า เจาะบาดาลเมื่อวานก็เลย อืม ก็เลยอันนี้อันนี้ออกเต็มท่อเลย เต็มท่อเลยท่านผู้ชมดู อืม อืม ก็ เออ เออมะม่วงเมื่อมันเจอ <laughs> มันเจอมันเจอความเย็นมันเหมือนถ้าถ้าถ้าดินมันชื้นมันจะออกดอกยากไงมันเหมือนมันออกดอกช้าไง ถ้า เออบาง บางสายพันธุ์มันจะออก ช่วงนี้ ในในเฟซนิวอะไรมีแต่ <laughs> มะม่วงออกดอกเยอะๆอันนี้อันนี้มะม่วง มะม่วงแก้วมันก็ออกดอกประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม อืม อันนี้อันนี้เออ มันมันเป็นสองระบบนะ เออผมเจาะไป เจาะไปประมาณห้าสิบเมตร แต่ผมใส่ แต่ แต่ผมใส่แค่ประมาณ ประมาณประมาณ ประมาณแปดท่อนเนาะแปดท่อนมัน มันแปดสี่สามสี่สองผมใส่แค่ประมาณสี่ เอ่อสามสิบสองเมตร แต่มันก็ไหลทั้งวันนะ นั่นแหละ ก็ ออกเต็มเลยนะครับผู้ชม เดินเดินดูมะม่วงหน่อย มะพร้าวก็ เหมือนเหมือนอย่างว่าแต่เราไม่ได้บูรณะมันปลูกไปปีที่แล้ว ก็เลยว่าปีนี้ว่าจะจะว่างก็จะมา อ่า พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย ถ้าเจอ ไอ้ต้นนี้ถ้าเจอใบเขียวๆนี่ไม่ออกดอกไม่มันจะออก ออกไม่เยอะมันจะมีออกบางบาง เนี่ยมันเจอมันเจอความชื้นมันก็ เหมือนกับว่ามัน ไม่สนใจแล้ว ถ้ามันเจอความชื้นมันจะมันจะผลิใบอ่ะบางบางต้นนี่นะพอดีผมสูบน้ำใส่เจอความชื้น ดู มันออกดอกไม่เยอะ ว่าจะ พอดีเพิ่งเพิ่งเติมน้ำเมื่อวานเนาะก็เลยน้ำมันเยอะแล้วก็ค่อย ค่อย ค่อยว่าจะใส่ปุ๋ยอีกรอบ ว่าจะ ว่าจะลอง ว่าจะลองฉีดฮอร์โมนดูไม่รู้จะใช้ อ่าเห็นใน เห็นในคลิปเนาะที่เขา น่าจะ ยูเรียเองทำยูเรียเองก็ก็ว่าจะลองทำดูนะก็เลย ว่า พอพอทำเสร็จเราจะลองถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูว่าทำ ยูเรียทำเองนะมันทำแบบ ทำแบบไหนอย่างนี้นะ ก็ลองคอยติดตามชมตอนต่อไปเนาะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ